สสณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าอุปสรรคสำคัญในการเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือการขาดแคลนอุปกรณ์สำหรับการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของทางภาครัฐ เนื่องจากว่ากลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ นอกจากนี้ก็ยังพบปัญหาเรื่องผู้ที่อยู่ระหว่างการยื่นขอสัญชาติ หรือผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยจะไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ตามกฎหมายจึงอยากจะให้ภาครัฐจัดสรรวัคซีนให้ประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงด้วย พร้อมกับมีข้อเสนอแนะให้เจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้นำระดับจังหวัดหรืออำเภอ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ผ่านผู้นำชุมชน เพื่อให้ผู้นำชุมชนได้ไปถ่ายทอดข้อมูลต่อกับกลุ่มชาติพันธุ์ในภาษาถิ่นเพื่อลดปัญหาและอุปสรรคด้านภาษาค่ะ
เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับตั้งแต่เจ้าหน้าที่อสมสาธารณสุขนะฮะ ผู้นำระดับจังหวัดหรืออำเภอนะครับ การ ที่จะถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารหรือ การป้องกันโรคระบาดนี่นะครับผมอยากฝากให้เข้าไปหาผู้นำชุมชนผู้นำจิตวิญญาณนะครับผู้นำตระกูลแท้หรือผู้นำกลุ่มเขาจะเป็นผู้ที่สื่อสารได้ดีที่สุดนะครับและจะกระจายข่าวให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบถึงมากกว่าเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ